ไปดูอีกหนึ่งคดีค่ะ นางสาวมารีญา พูลเลิศลาภ อดีต Miss Universe Thailand ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ก็เข้าแจ้งความกับทางปอทหลังจากที่ถูกตัดต่อข้อความในภาพ ที่มีการชูป้ายคำว่า Justice for All เป็นข้อความที่เกี่ยวกับสถาบัน ก็มีการนำภาพที่มีการโพสต์ใน Facebook นะคะจำนวน แปด บัญชีมาเป็นหลักฐานด้วย นางสาวมารีญาบอกว่าทุกคนเนี่ยสามารถมีความเห็นที่แตกต่างกันได้ แต่ตนเองไม่เห็นด้วยกับการบิดเบือนข้อมูลเพื่อบั่นทอนจิตใจกัน ซึ่งก็ยอมรับว่าเศร้าและก็สะเทือนใจ พร้อมขอบคุณทุกคนที่เข้าใจและก็สนับสนุนตนเอง หลังจากนี้ยืนยันว่าจะโพสต์เรื่องราวต่างๆต่อไปหากเป็นเรื่องที่ดี แต่จะระมัดระวังแล้วก็รอบคอบมากขึ้น
ภาพที่แท้จริงถ่ายวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมค่ะ ข้างหน้าอนุสาวรีย์ ป้ายนั้นก็เขียน
สาวรีย์ประชาธิปไตย
อนุส
สาวรีย์ไหน
อนุสาวรีย์
ที่
ประชาธิปไตยค่ะ
ประชาธิปไตยฮะ
มารีเขียนว่า
อนุสาวรีย์ชัยสมร
ใช่ใช่ค่ะ
ชัยสมรภูมินะยกยกยกดูได้เลยยกดูเลย
ใช่ค่ะ
ภูมิ สามเวทีก็ได้
ก็
เมื่อวันที่
สิบเจ็ด ตุลาคม
สิบเจ็ด ตุลาคม
ค่ะ และ
ข้อความที่เราเขียนอันนี้เขียนเองไหม
ค่ะอันนี้เขียนเอง ค่ะ Justice for all ความยุติธรรมสำหรับทุกคน
Justice for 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 all ทุกคนนะ
ค่ะ
นะ
แล้วเมื่อวานนี้ก็มีรูปภาพออกมาที่เขาได้เปลี่ยน ข้อที่มาได้เขียน
ข้อความ
ข้อความค่ะ
เอาไปไปแก้ไปไปตัดไปตัดต่อ
ไปตัดต่อค่ะ
อ่ะเป็นข้อความที่
เอาที่ไม่เหมาะสมแล้วกันครับ
ที่ไม่เหมาะสมเอ่อ
ที่ไม่เหมาะสมค่ะ
อ่ะสร้างความเสื่อม
ค่ะ
ทำให้คนเข้าใจเราผิด
ถูกต้องค่ะทำให้คนเข้าใจเราเราผิดสร้างความเกลียดชังสร้างความแตกแยก
ครับ ครับ
แล้วก็สร้างความเสียหายด้วย
เขาตัดต่อแล้วเขาเอาไปโพสต์ที่ไหนฮะ
เอาไปโพสต์ตอนนี้ที่เห็นอยู่ค่ะคือทาง Facebook เป็นหลัก
เฟซบุ๊กส่งต่อๆกันนะครับ
ค่ะส่งต่อๆกันค่ะส่งเข้าเพจ
อ๋อ ครับ
หลายเพจแล้วก็คนก็ได้แชร์กันเองด้วยทาง Facebook ส่วนตัวของแต่ละท่านที่ที่ได้รวบรวมมาวันนี้
อ๋อฮะ อ๋อ ครับ
ก็สิ่งแรกเลยก็ มีความเศร้าเหมือนกันที่แบบโหคนได้ออกมาด่าเราเยอะขนาดนั้นแบบกับสิ่งที่ไม่จริง
อืม
รู้สึกเศร้าค่ะที่ที่มีมีแบบนี้เกิดขึ้น เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นกับใครเลยเพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่จริง มารีญาเชื่อเลยค่ะว่าทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีความคิดเห็นของเขาเองความคิดเห็นที่แตกต่างกับกันและกันแต่ว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะมาบิดเบียนความจริง
อืม
มา ดัดปลอมอะไรต่างๆแล้วก็มีการหมิ่นประมาทต่อใครเลย
นะครับถ้าเป็นบัญชีนิรนามหรือบัญชีอวตารนะครับก็จะได้ตรวจสอบลงลึกเข้าไปอีกนะครับก็ฝากเตือนด้วยแล้วกันว่าช่วงนี้นะครับมีความเห็นต่างในเรื่องการเมืองนะครับการที่นำภาพผู้อื่นนะครับไปตัดต่อให้เขาเกิดความเสียหายเนี่ยเป็นความผิด ตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา สิบหก นะครับ มีอัตราโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี ปรับไม่เกิน สองแสน บาทนะครับ แล้วก็ฝากเตือนไปยังพี่น้องประชาชน เมื่อได้รับข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ขอความกรุณาอย่าเพิ่งส่งต่อหรืออย่าเพิ่งแชร์ เพราะว่า มันเป็นเรื่องจริงไม่จริงเราก็ยังไม่รู้นะครับ และถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องไม่จริงอย่างเงี้ยนะครับ ผู้ที่ส่งต่อเนี่ยก็จะมีความผิดเช่นกันนะครับ ก็คือผิดตามมาตรา สิบหก อัตราโทษเท่ากัน ซึ่งไม่คุ้มเลยที่จะถูกดำเนินคดีนะครับ แล้วในวันนี้เนี่ยทางคุณมาริยาเนี่ยผู้เสียหายเนี่ยก็ให้พยานหลักฐานกับเราหมดแล้วนะครับ ทั้งชื่อตัวคนชื่อเพจ เรื่องนี้เราต้องตรวจสอบต่อไปนะครับ
อ่ะก็ขอย้ำตามที่ท่านรองผู้การบอกเมื่อสักครู่นะครับเวลาที่ได้ข้อความอะไรมาเนี่ยหรือว่าเห็นอะไรก็ตามทีเนี่ยจะแชร์
ค่ะ
จะโพสต์อะไรเนี่ยนะครับดูกันนิดนึง
ค่ะ
ตรวจสอบที่มาที่ไปแล้วก็ดูว่าเอ๊ะมันถูกต้องมากน้อยแค่ไหนไม่ใช่ได้มาแล้วแชร์ต่อเลยหรือว่าเห็นเอ๊ะแบบนี้แล้วโพสต์ต่อบางทีเนี่ยนะครับความผิดมาอย่างที่รองผู้การบอกเมื่อสักครู่นะครับคงต้องตรวจสอบกันให้ดี